สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะ เมื่อนี้น้องแมวจะพาพี่น้องมาดูบรรยากาศการซ้อมเบื้องหลังการซ้อมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงคะไปดูกันเลยนะคะ
Test test ฮัลโหล test test 1 2 3 test 1 2 3 test 1 2 3 4 5 6 7 8 test 1 2 3 4 5 6 7 8 test 1 2 3 4 5 6 7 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 8 9ฮัลโหล
อันนี้ทีมอาจารย์นักดนตรีนะคะ กำลังเตรียมความพร้อมกันนะคะ
test ฮัลโหล test ฮัลโหล test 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 test
คากหลายเมื่อคีย์บอร์ดเท่านะคากหลายก็โมพี่น้อง
test 2 3 4 5 test 1 2 3 4 5 test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9ฮัลโหล test test 1 2 3 4 5 test 1 2 3 4 5
ไอ้บ่ต้องเปิดดังเกินก็ได้เพราะ
test 1 2 3 4 5
ปล่อยแต่เสียงเขา
อันนี้กำลังเตรียมความพร้อมกันนะคะ
test 1 2 3 4 5 6 7 8 test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 test test 1 2 3ฮัลโหล test 1 2 3ฮัลโหล test 1 2 3 test 1 2 3 4 5 6 7 8 test 1 2 3 4 5 6 7 8 9
อันนี้ทีมแม่แม่พ่อพ่อทีมหมอลำนะคะ ประมาณนี้ ทีมนักร้องศิลปินหมอลำนะคะ
test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โหลด test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฮัลโหล
อันนี้ก็พ่อสมจิตค่ะ นอนเบิ่งแบบสบายใจฉ่ำเลยนะคะพี่น้อง
test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 test 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือพวกเรากำลังเตรียมความพร้อมกันนะคะ ขนาดนี้นะคะพญาจิตคือใส่อารมณ์แต่มือนี้
test 1 2 3 4 5 6
ค่ะ นะคะ จะประมาณนี้นะคะ
test 1 2 3 4 5 test 1 2 3 test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 test 1 2 3 4 5 test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 test 1 2 3 test 1 2 3โอเคไหม
อันนี้ทีมน้องๆแดนเซอร์กำลังเตรียมความพร้อมนะคะ คนน่ะโบกมือย้อยๆอยู่พี่น้อง <laughs> โบกมือย้อยๆ <laughs> คนน่ะโบกอยู่พุ่นละ
test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 test Test 1 2 3 4 5 6 7 8 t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 est 1 2 3 4 5 6 7 8 9 test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 test 1 2 3 4 5 6 7 8 test 1 2 3 4 5 6 7 8 test 1 2 3 test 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 1 2 3ทีนี้นะครับก็ขอกราบขออภัยไปยังท่านที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง
นี่ทีมอาจารย์มือมิกนะคะ ใส่พ่อเต้ยืนบอกใส่พอ
จากทางสำนักงานหมอลำสมจิตบ่อทองด้วยนะครับ
<laughs>
ทางทีมงานขออนุญาตนะครับ
โอ้ยนะพี่น้องอยู่ใต้ห่มอ่ะมักย่อมหมุนผู้เว้า
อาจจะเสียงไปรบกวน ตอนที่ท่านได้พักผ่อนในช่วงนี้ก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า
อันนี้คุณปอนะคะ
เราจะขอเวลาซ้อมนะครับใส่
อันนี้มือขวาและมือซ้ายคุณพ่อสมจิตนะคะ
ดนตรีสดเสียงสดใน วันนี้นะครับ แล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับขอใช้สัก
โซเฟอร์ส่วนโตค่ะพี่น้อง อันนี้คุณปอนพกรค่ะ
2-3 วัน 3-4 วันนะครับรบกวนท่านสัก 3-4 วันนะฮะ
ฝากทีมงานศิลปินกุหลาบแดงสมจิตบ่อทองไว้อีกวงด้วยนะคะ
เพราะว่าเราจะได้ออกวงกันแล้วเป็นทุกป
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับน้องใหม่ครับ 8 ปีครับ
ีนะครับขอบคุณด้วย
<laughs> เก้า
สำหรับท่านที่อยู่
น้องใหม่8 ปีครับ
เก้าว่าแม่นบอก
ภาย
เออ9ปีนี้ปีที่ 9
เก้า
ใกล้ๆนะครับกับสำนักงานครับท่านที่พักผ่อนกันอยู่นะฮะก็ต้องขอกราบขออภัยกันที่อย่างสูงเลยนะครับวันนี้ขอรบกวนกันสักนิดนึงนะ
โอเคนะคะนี่คือบรรยากาศการซ้อมของพวกเราวันนี้นะคะ
อดหลับอดนอนกันเล็กน้อย พอดีปีนี้เขาว่าได้ใส่เครื่องเสียงชุดใหญ่ปานใดนะครับ test มีตัวนี้ละเบา
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมกันค่ะ
test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 test 1 2 3 4 5 6 7 8 test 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 1 2 3 test 1 2 3ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ
ทุกคนก็ขมักเขม้นต่อหน้าที่ของตัว เองนะคะ อันนี้อาจารย์มือทอมเป็ดค่ะสองท่านนะคะ
ที่คอยให้กำลังใจกับพวกเราศิลปินกุหลาบแดง มีหลายผู้หลายคนถามว่าศิลปินกุหลาบแดงสมจิตบ่อทองปีนี้เขาเงียบแท้ว่าสั่นบ่ได้เงียบนะครับ ไม่ได้เงียบนะครับ แต่ว่าเราปีนี้อาจจะออกช้ากว่าเพื่อนสักนิดนึงนะ เพราะว่าโควิดทำเหตุจักหน่อยพี่น้อง
<laughs>
ก็เลยลาดสากันในจักหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าเราเปิดแล้วเราก็จะไปที่ทำการแสดงครับวันเจ้าภาพกันเลยนะครับ วันที่ 18 ตุลาคมนะครับ ที่บ้านโนนขวาวน้อยนะครับบ้านโนนขวาวน้อยตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
โอเคนะคะ เจอกันได้นะคะพี่น้อง 18 ค่ะ
วันที่ 18 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะฮะไปให้กันให้ใจวันเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวเราจะหาวันเปิดอีกวันนะครับ ไม่รู้จะเป็นวันไหนช่วงไหนนะฮะตรงนี้เราทำการแสดงกันตรงนี้แล้วซ้อมใหญ่กันตรงจุดนี้แล้วแล้วก็ไป ที่บ้านเจ้าภาพเลยเจ้าภาพส่วนตัวนะครับ วันที่ 18 ตุลาคม 23 ตุลาคมเนี่ยกับบ้านเจ้าภาพส่วนโตนะครับอยู่ บ้านโคกเสือเท่า ตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม วันที่ 24 ตุลานะครับอันนี้ก็เจ้าภาพส่วนตัวนะครับทานกฐินครับที่บ้านโนน สิริตำบลโนนชัยศรีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คิวงานการแสดงช่วงนี้นะครับฝากไว้กับพี่กับน้องสุภูสุคน ขอบคุณแฟนเพจแฟนเพจเพราะว่า <laughs> ขอบคุณแฟนเพลงแฟนเพจนะครับและก็แอดมินทุกท่านด้วยนะครับที่คอยติดตามนะฮะช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนกับพวกเราศิลปินกุหลาบแดงสมจิตบ่อทองด้วยดีเสมอมานะ
อันนี้คุณพ่อเต้นะ
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ฝ่ายหญิงฝ่ายชายทุกๆชีวิต พวกเราร่วมมือร่วมใจกันนะตั้งใกล้จะสำเร็จลุล่วงแล้วล่ะลูกๆนะใกล้แล้วใกล้แล้วอีกบ่กี่มือ อดเอาเด้อพากันอดเอา ห้ามเจ็บ ห้ามป่วยห้ามตายห้ามล่า นะ
โอเคนะคะ
โอเคไหม โอเคไม่ตัวนี้ก็โอเคละตัวนี้ก็โอเคละ
ให้เว้าแน่ให้เว้าแน่ เดี๋ยวก็ปล่อยช่องว่างให้กูจักเม็ด
<laughs> ไปฟังคุณหมอสมจิตเว้าค่ะพี่น้อง
เสนอหน้าดีดี
ไอ้ หางเครื่องน่ะเต้นจริงลงจริงเด้อบอลแล่นเข้าไปแล้วไปถ่ายอยู่โค้งเหล็กจังสิเด้อ วิ่งลงไปจริงๆไปรอขึ้นจริงๆผู้ให้มาไล่กู
เอา
ผู้ชายกูหนากูหนาประเดี๋ยวท่าแป้ง
<laughs> รอกระดอเนาะ
เขาสิบ่มาจ้าง
<laughs> รอก็มูกระดอเบิดวงนี่คุณพ่อสมจิตนะคะกำลัง
อาย
คุยกับพี่กับน้องนะคะตอนนี้นะคะ อันนี้ก็พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านของเรานะคะ
ภาษายิ้มไม่ได้เต้นน่ะเด้อล่ะเด้อ
พ่อบอกกับน้องๆนะคะ
เยี่ยม เยี่ยมให้มันเกิดความเคยชินแน่จะหน้าบูดหลาย
<laughs>
อย่าหน้าบูดจนตั้งแต่มือแรกจนหอดมือเปิดวงหลาย เยี่ยมให้แน่
ยิ้มไม่แน่ว่าสัน <laughs> โอเคนะคะตอนนี้คุณพ่อสมจิตกำลังจะซ้อมเพลงเปิดตัวของคุณพ่อสมจิตนะคะพี่น้อง
เอาไม้น้ำอาจารย์เต้มาเนี่ย
ยัง
บรรยากาศของห้องมือนี่ก็สิประมาณนี้นะคะเตรียมความพร้อมการซ้อมของเรา
เอาคือว่าให้นักร้องครับ
ในค่ำคืนนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ
เอามาว่างไว้ข้างหลังเลย เดี๋ยวไม่ที่นี่เขาอีอยู่
อันนี้คือเตรียมความพร้อมนะคะ ของอาจารย์นักดนตรีสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องนางแดนเซอร์กะสิซ้อมกันบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้อง อันนี้คือเราเตรียมความพร้อมกันนะคะ พี่น้อง อันนี้คือเบื้องหลังการซ้อมก่อนที่เราจะเริ่มลั่นเอาจริง ๆนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ อันนี้ก็บรรยากาศของการซ้อมของพวกเรานะคะ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีสมจิตบ่อทองจ้า โอเคนะคะ มื้อนี้น้องแม่จะพาพี่น้องเบิ่งบางช่วงบาง
เฮ้ยเว้าอยู่เดี๋ยวนี้คิดเทียนท้องคิดยากก็คือเงินเฮาบ่มีเจ้าสิได้ใส่ไปค่าเครื่องบินค่าในหน้าเขาซะเดะเดี๋ยวนี้
ข้อยก็ยังถามเจ้าอยู่นั่นเด้เงินเก่าเจ้ายังบ่
เงินบาทเทียนทองบ่มีจักบาทเงินบาทเบียดสลึงไหนบ่มีเงินเก็บเงินฝากเจ้าสิได้ใส่ไปเมืองนอกนำเขา
สั่นก็สิมาปรึกษาเจ้าบ่น้อ
ปีต้องปนเออ ตกสมัยสุมือ บ่คือดังหลายปี เงินก็มีพอจะบายใจไปส่งของ บาดเพียงท้องเจ็บไข้ มองหาไป บ่มา ซอย มวลพี่น้องก็ส่งจอยอาศัยยังบ่ได้ เฮานี่เมื่อยใจพี่เอ้ย
จังซั่นล่ะพี่น้องเฮานะคันบ่มีเขาบ่ว่าให้ร้องดอก
ส่งเขาซ้ำเขาก็หัวเยาะเย้ย เว้าทะเลยบัดเขาจม ผม ปานใดให้เฮาทน บ่ลืมไปบ่มีสิ้น อ้ายของคนเอ้ย
ครับ
ให้อ้ายถิ่นไปหาเว้า ออกกับนางเถื่อแล้วซอย
คำนี้สมาผิดหูแถบบัดนี้เพียง
เป็นยังไงท้องฝน
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้รู้จักอยู่ก็ยังมาเว้าใส่อยู่นี่
ไปขอเว้าขออ้อยคำเขียดผมน้อแต่เขา ให้โตเจ้า ให้คอยทน บ่นาง เอ้ย
ป่าใหม่ดูป่าคักๆดู
ไอ้ท้องปนเอ้ย เจ้าก็หูอยู่ตัวตั้งแต่กี้แต่ก่อนเจ้าไปสั่งวิรกรรมอีหยังไว้ให้พอกำนันเบือนเครื่องใจ แต่ว่า อ้ายสิลองไปบาดหน้าไปยืมหยิบยืมพอกำนันลองเบิ่งทำแม่
เมื่อกินไปเมื่อวานนี่เนาะ
โอ้แม่เซียว
แม่นอยู่
แม่เซียวเฮาก็อยู่
ไม่มาว่าอุบัติแท้
แม่เซียวเก่าน่ะนะ เป็นจะได้บ่
เสียงผู้ใด
พอกำนัน
ผู้ใดล่ะ
จ๊ะเอ
โอ้เฮ้ย ว่ามันพวกกวงพวกไก่จะบอกงามเอ้ย
คือมาแบบนี้เนาะบัด
แม่น จะบอกน้ำหัวมันได้เถ่า
จมหาว่าหันมาหาสแตกมั้ง
หันทางให้คอยปันปิ้งปลามา
เนี่ยว่าอยากพ่อกับพ่อเนี่ยกูอยากพ่อนะคือว่าไม่พ่อเนี่ยเนาะ
พวก มึงมาพี่ เอาสี่ซะ เขาขอเวลาจักประมาณจัก3 นาทีซะ ขอ3 นาทีให้โตเขาไปเจรจาเข้าเดียวหลังจากนั้นเดี๋ยวเขาจัดการเอง ก็
เวลาหาหน้าที่เด้อ คิดเร็วๆกว่านั้นแน่เป็นยังไงนี่ เอ้ยเพิ่นนี่แม่อุตส่าห์ให้มาเว้าเป็นหมู่เป็นพวกจังได๋จะค่อยเป็นนางซ่านบัดนี้ ก็ฮู้อยู่ตัวว่ามันคิดยากจังได๋สิเขามาบ้านนั้น ไว้ผู้น่ะแต่เหลียวเบิ่งหน้ากันบ่เบิ่งจักเที่ย พ่อกำนันแม่กำนันครับ หันมาเว้าน้ำลูกน้ำเต้าแม่เป็นหยังพ่อกำนันแม่กำนันคือหันหน้าไปทางเดียวกันสองรองแท้บัดหานี้
ต่างโก
สร้าง
อู้ <laughs> สร้างกูพะนะเฮิน พ่อกำนันแม่กำนันครับ อันต้องปนมาอันความเก่าความหลังนั่น เงียบใส่น้ำยำใส่ตุ่มซับเป็นหยังต้องปนมามันกระโดดแล้วตัว พ่อกำนันบ่ทันเศร้าเครียดอยู่ตีเดียวนี้
โอ้ย
ปาดโทษปาดโทษปาดโทษท้องปวด
โอ้ยนางเลยเบาหวานกูเลยสิขึ้น
ยังอีกบ่
มึงจะไหนจะมากล้ามาสั่งมาสอนกูนี่ฮะมึงสั่งสอนกูจะไหนอันเหยียบใส่น้ำยำตะตมมันคว่ำกองคว่ำหลังเนี่ยฮะ
อันพ่อกำนันต้องปนบ่ได้สอน
หุบปากไปเลย
เนี่ย นะ
ฮะปาดโทษปาดโทษปาดโทษไป มันชุบผ้ากันมายังไม่มีเป็นงั้นกูใส่หัวกูจะหกไปนี่ไป
เฮ้ยไปจังได
กูไม่อยากเห็นหน้าไหม
สิมาเอาเงินบ่ได้
มาสั่งมาสอนเขาว่านี่แม่เถ่าเว้ย
แม่นอยู่เถ่า
บ่ทันได้เงินสิไปจังใดบัดหาเมีย เอา พร พร พรละ ฮะ ลุกมาหนึ่งครับ พร
แม่นหยังเนี่ยท้องปน
เป่าอีพอแค่เมียใส่อายนี่เป็นยังหลาอายลำบากแต่จะพอได้มาหาน่ะ เนาะ
ไอ้ท้องปนนี่เจ้ายังมีหน้ามาให้พรซอยเหลืออยู่บ่
จ๋า เอา
เจ้าจำบ่ได้บ่ตั้งแต่ก่อนนี่เจ้าเฮ็ดอีหยังกับพรไว้
เอามันโดนและเด็ดละพรบ้านลืมซะทีเดียวนี่นะ
บ่ลืมดอกพรบ่ลืมดอกซอยพรเดี๋ยวนี้ปล่อยไอ้ท้องปน พรบ่ซอยดอก ไปเลยเจ้ามาทางไหนเจ้ากลับไปทางนั้นเลย
โอ้ยอายสิกลับได้จังได๋บ่ทันได้เงินอยู่เนาะ อายบ่กลับดอกถ้าพรบ่ว่าอีพอกับเมียซอยอายก่อนนั่นน่ะ
ปล่อยปล่อยไอ้ท้องปนปล่อยพรเดี๋ยวนี้
บ่ปล่อยดอกบ่ปล่อยดอก
เท้าเท้า
บ่ปล่อย
เพื่อลูกเท้าเท้า
บ่ปล่อยดอกก็ได้
หยุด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 
บ่ปล่อยดอกกันบ่
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ป้าทั่วป้าทั่วว่ามันทุบไปหดกวงหดไก่วันนี้ไหม มา ทั่วป้าทั่ว มึงจะได้จะกล้ามึงสกปรกทำไมมาจับแขนลูกสาวกูนี่นะฮะ
โอ้ยมึงสกปรกนำ
ว่ามันสุนี้ไปหอดไซแล้ววันนี้นะ มา เผลอบ่ได้สูนี่เนาะเผลอบ่ได้เนาะ ไปเลยไปเลยไปเลยใส่หัวต้องขึ้นไปนี่นะไปเลย
บักมูบดีเอ้ย มึงเห็นยังมาหัน
มาจอบไว้จะแนวนี่ไหม
จับมือสาวพร
ป้าทั่ว
เป็นบ้าเป็นบอเป็นแต่เขาด่าคักด่าเนี่ยเนาะ
เหยียบมันข่อยบ่ได้ยินตัวบัง
สาวพ้นสาวพ้นอันนั้นมันผู้สาวเก่ามึง
เอาแต่กี้แต่ก่อนมาย่ำไหนกระจับจังสั้นนี่ล่ะ
มาหาเรื่องให้เครื่องใจ แม่นจะมีแนวไหนเฮ้ ว่าแนวไหนมันคือดันปั่นมือพอดีด้วย ปากท้องปนมูของข่อยเนี่ย บ่ได้ปาลูกเจ้าทิ้ง เพียงแต่เทียนทองมาตัดหน้าเลยเป็นบาปไปเข้าหนึ่ง ส่วนหัวใจของมูข่อยยังคิดว่าคิดถึงแต่ก็ฝืนบ่ได้ไปนาและแต่ดวงมันก็พอ กูต้องพ่อยากก็แค่กระรอกแค่ มูข่อยมากมือนี่ ว่าสิมาขอยืมเงิน พอสิมีบ่สิได้ นะบ่
บ่มี
มาเป่าพร้อมกันปัญหาสวดมนต์มา บ่มีว่าจี เจ้าจำไม่ได้ว่าตะกี้ฮะ4 ปีที่แล้วนะก่อนที่เจ้าจะได้เป็นกำนันนะ ก็ไม่ยอมลูกข่อยสองคนนี่บ่ ไม่ยอมลูกข่อยสองคนนี่บ่ หาตอนจริง ไปหอยเงี้ยนั่นไปหอยเงี้ยนี่เจ้าจำไม่ได้บ่ฮะ
บักจานครู
แม่ยัง
มึงไม่ต้องมาอ้างดอกเอาความเก่าความหลังเว้ย อันนั้นมันเรื่อง3-4 ปีที่แล้วเว้ย แต่เมื่อนี้ เดี๋ยวนี้แล้วก็ตอนนี้ กูลืมไปเบิดแล้ว
โอ้ย เรื่องที่ไหนเราก็ต้องไปเรื่องไปเบิดเร็วดอก
แล้วเว้ย
ไอ้ข้าเจ้าจังสันนะ หมู่ข่อยสองคนนี่นะ หากซี่นี่ไปหอยเงี้ยนั่นเงี้ยนี่กับแมนอยู่ พี่น้องเอ้ย ผู้ได้ซีนงัว ซีนหมูไม่ละใครอยู่หรอก อันผู้ได้ซีนหมานี่พี่ ไปขี้เกียจแทนพี่น้องเอ้ยเอิ้งสิฮะ
<laughs>
ลูกจ๋า
จานจานจาน
จานเดี๋ยวลูก
แม่งเนี่ย
เดี๋ยว
ไปบอกไปจ๋ากันลูกจ๋า
บ่ใครหรอกบ่ใครหรอก
ไปบอกไปจ่าลูกอย่าปากอย่าปากไปไอ้ดังลูก
ใจเย็นๆลูก
บ่เย็นไม่
อย่าปากไปไอ้ดัง
พี่น้อง
ว้ายลูกจ๋าลูกจ๋าจ๋า
จาน
นี่เราเลยจะมาบอกกัน
พี่น้องสิได้ยินแน่ลูกคอยบอกไปจ่า
เอาเลยเอาเลย
จานจานจานเอาจังสิลูก ใจเย็นลูกใจเย็นเขาบอกคอยจากกันมากินน้ำเย็นๆก็พอก็ลูกจังนี่
บ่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 กิน
โอ้ย
เอายังเอา
โอ้ย
เฝ้าอยู่
โอเคนะคะมื้อนี้กะน้องแหม่มพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆนะคะสำหรับ บรรยากาศการซ้อมของมื้อนี้นะคะ ให้พี่น้องเบิ่งบางช่วงบางตอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังซุ่มซ้อมกันอยู่นะคะคันสิ่งใดที่ลูกเต้าเล่าหลานบ่ทันได้
แคมแคม
พร้อมเพรียงกะขอกราบประทานอภัย
ไอ้ว่าหันมันโชว์วงตอนจบบ่ตอนลงไง
หลายๆนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าวิดีโอหน้า
ฮะ
คลิปใหม่จะเจอกันใหม่นะคะสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
ตอนพ่อออกบ่